อุ้ย
ไปตรงผมมาเล่นเนี่ย
แนวนี้โดนทุกคน
แล้วพี่ก็ไปหลังรถคันนั้น
ถ้าเล่นแนวนี้โดนทุกคน โดนก่อนโดนหลังแค่นั้นเอง เหมือนที่เราเล่นกันคืนแรกแหละ
ผมไม่ได้เล่นกับพี่เลย
ฮะ
ผมไม่เล่นไม่เล่นเลย
เล่นเปล่า เฮ้ยเล่นดิ
คือแรกนะ
เออคืนแรกอะ เล่นบ้างมีเล่นปะ
เล่นแรกๆผมเล่น
คือคืนแรกอะที่คืนแรกเลยที่เรา ประเดิมกันอะ
เออ เซมิ
มิ เซมิเอ
เจ เซมิ
ได้
พูดที่อะไรฮะ
ได้
พี่ยิงเสร็จไม่อยู่แล้ว
ไม่ได้ฟัง โดนแล้วโดนแล้ว วางนะในบ้านนะ
บ้านล็อกผมอยู่พี่
โอ้ย โดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ย โทษครับโทษครับ อุ้ยตกใจ ยิงยิงยิง สุดเกิน เฮ้ย ได้ป่ะได้ป่ะ กวาดให้นอกบ้านด้วยนะพี่